ในการผลิตพืชผักทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือพืชชนิดอื่นๆ ถ้าสวนของเราติดดอกให้ผลดก นั่นก็คือกำลังใจของผู้ปลูก เพราะผลผลิตยิ่งมากเท่าไหร่ ย่อมนำมาซึ่งรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แต่ในปัจจุบันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อใดก็ตามที่มีผลผลิตชนิดเดียวกันออกสู่ตลาดพร้อมๆกัน คราวละมากๆจะกลายเป็นว่าราคาของผลผลิตชนิดนั้นๆจะตกลงไปทันที เพราะผลผลิตล้นตลาด เกินความต้องการของผู้บริโภค ดังจะพบเห็นกันอยู่ทั่วไปในฤดูกาลของผลไม้ของแต่ละชนิด ดังนั้นการผลิตพืชผลนอกฤดูกาลได้ จะทำให้เราสามารถขายผลผลิตได้ในราคาที่สูง เนื่องจากมีผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย จึงได้มีการค้นคว้าหาวิธีการ เพื่อที่จะบังคับให้พืชแต่ละชนิดออกนอกฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นการผลิตมะม่วงนอกฤดูกาล ทุเรียนนอกฤดูกาล รวมไปถึงมะนาวนอกฤดูกาลด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะนาว ถ้าเราสามารถบังคับให้มะนาวของเรามีผลผลิตออกขายได้ในระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม จะทำให้เราสามารถขายมะนาวได้ในราคาถึงผลละ สามถึงห้า บาท แต่ในขณะที่เราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ในช่วงที่มะนาวออกสู่ท้องตลาดคราวละมากๆ ราคาผลจะเหลือเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ สตางค์เท่านั้น การผลิตมะนาวนอกฤดูกาลนั้น มีวิธีการอยู่หลายวิธีด้วยกัน สำหรับวิธีการที่จะเสนอต่อไปนี้ เป็นวิธีการที่เกษตรกรท่านหนึ่ง คือคุณสนธยาสิริไตรรัตน์ เกษตรกรชาวสวนมะนาว อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ท่านนี้เป็นผู้หนึ่งที่ได้ทดลองค้นคว้าด้วยตนเอง รวมทั้งศึกษาจากนักวิชาการหลายท่านทั้งจากหน่วยราชการและเอกชน ในการคิดหาวิธีการในการทำให้มะนาวออกนอกฤดูกาล และผลปรากฏว่าท่านทำได้จนสำเร็จ โดยสามารถผลิตมะนาวออกนอกฤดูกาล ออกขายได้มาเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว ซึ่งวิธีการต่างๆท่านไม่ได้ปิดบัง เพียงแต่ได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า วิธีการผลิตมะนาวนอกฤดูกาลที่ท่านปฏิบัตินั้น อาจจะทำได้ผลไม่ทุกพื้นที่ แต่ทั้งนี้จะต้องขึ้นอยู่กับว่า เกษตรกรที่ได้รับทราบวิธีการเหล่านั้น ควรจะนำไปทดลองทำดูก่อนแต่เพียงเล็กน้อย และค่อยๆปรับให้ได้ผลในพื้นที่ของตนเอง แล้วจึงขยายทำทั้งสวนต่อไป โดยปกติ มะนาวจะออกดอกประมาณเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงที่ผ่านความแห้งแล้งมาแล้วระยะหนึ่ง และจะสามารถเก็บผลมะนาวได้ในเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งในช่วงนี้จะมีปริมาณมะนาวมากและราคาค่อนข้างต่ำ ซึ่งถ้าต้องการให้มะนาวออกดอกติดผลนอกฤดูกาล โดยสามารถเก็บผลได้ในระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม เราต้องเตรียมต้นให้พร้อมในการออกดอกติดผล โดยเริ่มเตรียมต้นให้สมบูรณ์ประมาณเดือนมิถุนายน ด้วยการใส่ปุ๋ยคอกหรือขี้หมูแห้ง ยี่สิบ กิโลกรัมต่อต้น หลังจากนั้นทำการตัดแต่งกิ่งที่รกทึบ กิ่งที่โรคแมลงเข้าทำลาย และกิ่งที่คดงอออก โดยตัดแต่งกิ่งที่อยู่ข้างล่างลำต้นให้อยู่ห่างจากพื้นดินอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งก็คือ เพื่อให้โครงสร้างของลำต้นแข็งแรง ออกดอกดี มีผลกระจายทั่วต้นอย่างสม่ำเสมอ และผลมีคุณภาพดี นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการระบาดของโรคและแมลง และยังช่วยให้แสงแดดส่องได้ทั่วทั้งต้นอีกด้วย
ตัดแต่งหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วประมาณห้าเดือน ประมาณห้าเดือนเนี่ยถ้าต้นไม่สมบูรณ์พอ เราจะให้ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบห้าเป็นฝาต้นจะสมบูรณ์ พอหลังจากต้นสมบูรณ์แล้ว ห้าเดือนแล้วก็ ให้ปุ๋ย สูตรเก้ายี่สี่ยี่สี่ เก้ายี่สี่ยี่สี่ หลังจากให้เก้ายี่สี่แล้วประมาณราวๆหนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนก็ให้อดน้ำ พอให้อดน้ำพอรู้สึกว่าใบจะเริ่มเหี่ยว ก็เริ่มบังคับได้แล้วฮะ บังคับ พอ พอเริ่มบังคับก็ให้ไทโอไทโอยูเรีย ผสมน้ำสองร้อยลิตร สองร้อยลิตรต่อหนึ่งกิโลผสมแล้วฉีดพ่นให้ทั่ว ให้ทั่ว หลังจากฉีดพ่นทั่วแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือหรือเกือบอาทิตย์ก็ใบจะเริ่มร่วง พอใบเริ่มร่วงแล้ว ประมาณ ประมาณครึ่งเดือนนะ ยอดอ่อนก็แตกมาพร้อมทั้งดอกด้วย นะ
หลังจากออกดอกแล้วทำยังไงอีก
หลังจากออกดอกแล้วก็ฉีดยาพวกพวกฆ่าแมลงพวกกันพวกเพี้ย พวกไรพวกเพี้ยพวกไร
เมื่อต้นมะนาวเริ่มแทงช่อดอก ควรให้น้ำทันทีพอประมาณ หลังจากนั้นให้น้ำให้ชุ่ม หลังจากออกดอกหนึ่งเดือนครึ่ง ผลมะนาวจะมีขนาดโตเท่านิ้วก้อย เริ่มใส่ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 หรือ สิบเจ็ด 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 ประมาณ สอง กิโลกรัมต่อต้น พร้อมกับฉีดธาตุอาหารเสริมเบอร์หนึ่ง เพื่อป้องกันการร่วงของดอกและผลด้วย ในระยะนี้การให้น้ำควรให้อย่างสม่ำเสมอประมาณ ห้า วันต่อครั้ง จนกระทั่งเก็บเกี่ยว โดยทั่วไป ลูกมะนาวที่แก่จะมีลักษณะผิวที่เปลือกจะเรียบบางใส สีเขียวอ่อนกว่าลูกที่ยังไม่แก่ วิธีการเก็บลูกมะนาวนั้น ถ้าต้นมะนาวทรงพุ่มเตี้ย ก็สามารถใช้มือปลิดลูกได้เลย แต่ถ้าเป็นทรงพุ่มที่สูงมีขนาดใหญ่ จะเก็บผลมะนาวได้ โดยใช้ไม้ตะขอกระตุกผลมะนาว หลังจากนั้นจึงเก็บรวบรวมเพื่อคัดขนาดนำส่งขายตลาดต่อไป จะเห็นว่าวิธีการในการทำให้มะนาวออกนอกฤดูกาลไม่ได้มีวิธีการที่ยุ่งยากแม้แต่น้อย เพียงแต่ท่านพี่น้องเกษตรกรจะต้องศึกษาและค้นคว้าหาวิธีการเฉพาะในสวนของเราเอง ซึ่งอาจจะได้ผลดีเช่นเดียวกันก็ได้ เพียงแต่ว่าท่านยังไม่ได้ลองทำ อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนต่างๆที่นำมาเสนอนี้ เป็นเพียงวิธีการที่ทำสำเร็จมาแล้วในท้องที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเท่านั้น ดังนั้นท่านอาจจะเป็นอีกผู้หนึ่งที่จะประสบความสำเร็จดังเช่นคุณสนธยาสิริไตรรัตน์ก็ได้ค่ะ